อยู่บ้างนะครับอาจจะสักสามร้อยแต่ว่า bottom line เนี่ยเราก็ลุ้นว่าจะมีกำไรใน คิว สอง นะครับอันนี้คือภาพ คิว สอง ที่ผมไฮไลท์ว่าใช้ได้ แต่ไฮไลท์ต่อไปเนี่ยน่าสนใจกว่าคือ สาม คิว เนี่ยจะดีกว่า สอง คิว นะครับก็คืออ่าอย่าง เอ เอ วี เนี่ย เขามีจีนใช่ไหมครับจีนที่เมื่อกี้เล่าไปช่วงต้นเนี่ยคนจีนมาละเดือนเจ็ดเดือนแปดฉะนั้นเนี่ย คิว สาม likely ว่าน่าจะดีกว่า คิว สอง นะครับสำหรับ เอ เอ วี เป็น low season เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเอ่อ คิว สาม ที่ดีกว่า คิว สอง ส่วน บี เอ เนี่ย คิว สาม คือ high season ของสมุยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเลข traffic เนี่ยดีขึ้นจาก คิว สอง แน่นอนแล้วก็ถ้าเทียบ year on year หรือเทียบกับ pre covid เนี่ย traffic ของสมุยเนี่ยก็สูงกว่า pre covid ไป สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับฉะนั้นก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีต่อเนื่องนะครับสรุปก็คือสองก็เป็น low season ที่ใช้ได้ดีสาม outlook ก็ดีนะครับสำหรับ airline นะ
ครับมองค่อนข้างดีนะครับสำหรับธุรกิจสายการบินนะ